พี่ค่อยก่อน
พี่อีแคไปไหน
แคบแล่ไม่แคบเลยพื้อ กูอยากแคบบอกพอกับแม่อีตายห้องแล้ว ทำผือดีว่าตื่นเต้นนี่
แล้วมึงไม่คิดว่าพ่อกับแม่อีไม่ให้มึงไปเออ
ใครพ่อแม่เออ โอ้ย ตามใจกูอีทำอะไรเขาก็ไม่คัดกู ไปแล้วเพื่อนโชค
หวัดดี เราชื่อนาทีกรเลิศโสภา เราเกิดและโตในชุมชนเล็กๆ ที่ปัตตานี ใครๆ ก็บอกว่าเราเป็นคนเรียนเก่ง แต่จริงๆ แล้ว เราต้องขยันเรียนและอ่านหนังสืออยู่ตลอด เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำอยู่ และเราอยากทำให้มันมากกว่านี้ นอกจากความสุขจากพ่อเป่าและแม่แก้วที่แสนอบอุ่น เรายังมีความหวังกับตัวเอง ที่จะได้โลดแล่นในโลกกว้างอย่างอิสระ การจะได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ และเปิดเผยโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิต เราต้องนำพาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่เปิดกว้าง และเต็มไปด้วยโอกาสมากมาย และเราจะทำมันให้ได้
แม่
มีอะไรหรือเปล่าลูก
Today is Friday and tomorrow is Saturday.
So it's a weekend and your school closed, right?
นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ที่ลูกจะบอกคือ today อ่ะ I have a God news. You know what?
Good news, good news ซะด้วย แล้วมันเป็นเรื่องอะไรล่ะลูก
ที่ลูกขอสมัครเรียนม.ปลายโรงเรียนในกรุงเทพอ่ะ วันนี้ขอประกาศรายชื่อแล้วนะ
อืม
ลูกมีรายชื่อติดด้วย
จริงเหรอ
ลูกได้ไปเรียนที่กรุงเทพแล้ว
แต่ไหนลูกบอกว่ามันเป็นโรงเรียนที่สอบเข้ายากมากเลยไม่ใช่เหรอลูก แล้วมีคนสอบตั้งกี่คนนะ หลายคนเลยไม่ใช่เหรอ
มัน เป็นโรงเรียนที่สอบเขายากนัก ปีนี้มีคนสอบเข้าเป็นหมื่นคน แต่ลูกบ่าวของแม่แก้วเป็นหนึ่งในพันว่าคนที่ได้เข้าเรียน แม่ดีใจไหม
แม่ดีใจจนแรงไม่ออกเลยลูก ลูกบ่าวของแม่เก่งที่สุดเลย แม่รู้อยู่แล้วว่าลูกทำได้ ชมลูกบ้างสิคุณ
เก่งจริงเลยลูกพ่อ
เก่งที่สุดแล้วลูก
เจง อยู่ห้องนี้เหรอ ชื่ออะไรอ่ะ เราจีจี้นะ มาจากโรงเรียนไหนเหรอ
เราชื่อนาทีมาจากโรงเรียนดาราวิทยาลัยอ่ะ
ฮะ โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนในเมืองปัตตานีน่ะแกน่าจะไม่รู้จักหรอก
อ่าเป็นเด็กใต้เหรอ หน้าไม่เห็นเหมือนคนใต้เลย
<laughs> แม่เราเป็นคนภาคกลางน่ะ
อ่ะแลกไอจีกัน มีอยู่ใช่ปะ
มี
นาที นาทีกร นาทีกรเนอร์โสภา คนไหนอะ
ครับ
ที่ปรึกษาให้ไปหาที่ห้องพักครูอะ
ครับผม
เด็กโรงเรียนอะไรอะ
โรงเรียนดาราวิทยา หรืออะไรสักอย่างอะ
ฮะ โรงเรียนอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน อยู่บ้านนอกอะไม่เคยได้ยิน
ขออนุญาตนะครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับคุณครูภูมิพัฒน์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ว่าแต่นาทีกรใช่ไหม
ใช่ครับ
มาพอดีเลยครูจะให้เซ็นเอกสารอันนี้น่ะ เป็นเอกสารขอทุนของนักเรียนยากจนน่ะ ครูก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่มีเด็กมาขอทุนนักเรียนยากจนในโรงเรียนนี้อะ
ได้ครับแต่โรงเรียนนี้ไม่ค่อยขอทุนการศึกษาเหรอครับ
ขอสิ เด็กๆในโรงเรียนนี้ก็เป็นเด็กทุนกันซะส่วนใหญ่นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นทุนเล่าเรียนหลวงหรือทุน offer เปล่าจากมหาลัยต่างประเทศ มีเยอะแยะไปหมดเลยแหละ
คุณพี่ภูมิสวัสดีค่ะ พิมพ์มาใช่ปะ แกก็มาจากมาแต่ปะ เราเป็นรุ่นพี่แกปีหนึ่งอะแต่ไปเอ็กชแนที่อังกฤษมา ถือว่าเป็นเพื่อนกันเลยเนาะ ห้ามเรียกพี่นะ
ทะเลาะกันเหรอ
ใครจะไปกล้าทะเลาะกับตัวท็อปล่ะ
ฮะ ยังไม่ได้เข้าเรียนก็มีตัวท็อปปะเหรอ
เด็กคณิตศาสตร์โอลิมปิกเหรียญทองก็ต้องตัวท็อปอยู่แล้วป่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะ นางยังเป็นตัวท็อปตั้งแต่โรงเรียนเก่าละ เก็บสี่ทุกวิชา คะแนนนี่น่าจะท็อปห้องแต่อนุบาลจนถึงมต้นเลยมั้ง
โห เก่งขนาดนั้นเลย
ใช่ ท็อปไอซ์
ฮะ ท็อปอะไรนะ
ท็อปไอซ์ราชินีน้ำแข็งไง
คุณดูข่าวนี่สิ
อืม
ดูก่อน
อืมนะ
เนี่ย
รู้แล้วนะ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนแบบนั้นน่ะ โอ้โอ้คุณลูกโทรมา ลูกโทรมา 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 รับมานะ
อืม
นาที ลูกเบ้าเป็นไงบ้างลูก ไปเรียนวันแรก กลับห้องกี่โมง แล้วเรียนยากไหม
เพิ่งถึงห้องครับ เปิดเทอมวันแรกก็ได้เรียนเลย มี pre-test รวมทุกวิชาของม.4 ด้วยครับ ลูกได้คะแนนเกินครึ่งเลยครับ แต่คะแนนยังเป็นอันดับท้ายๆของห้องอยู่ดี เขาทำคะแนนกันโหดมากครับ
แต่ปกติลูกก็ทำคะแนนได้ดีตลอดเลยนี่ หรือว่าช่วงนี้เล่นเกมเยอะไปหรือเปล่า
จริงๆ เพื่อนหลายคนในห้องเรียนเรียนเนื้อหาม.4 มาก่อนแล้วด้วยครับ เขาก็เลยน่าจะพอทำข้อสอบ pre-test กันได้ ครูก็สอนไว้ด้วย เนื้อหาบางอย่างลูกก็ตามไม่ทันเลยครับ แต่ผมก็จดโน้ตไว้ครับ ตั้งใจว่าจะอ่านทบทวนและอ่านหนังสือล่วงหน้าเพิ่มเติมด้วยครับ พรุ่งนี้จะได้ตามทัน
ดีแล้วลูก เด็กกรุงเทพเขาก็เป็นแบบนี้แหละ เรียนพิเศษกันเยอะแยะ จะไปไวก็ไม่แปลก
ลูกก็หัวไว ยันว่านี้อีกสักฮีด เดี๋ยวก็ตามทัน กินข้าวแล้วไหม
กินแล้วครับ ปากซอยฮ้อ อย่างร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยนัด
อยู่ที่นู่นกินแต่ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอาหารแปรรูปไม่ได้นะลูก แหลกเช้าพอได้ผักกูดมา แม่เอามาทำแกงเท ถ้าย่างโลกน่าได้กินข้าวแมดหมอ
เขาทำอะไรกันอะ
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือหน้าห้องเนี่ยนะ ไม่ทันแล้วมั้ง ไม่อ่านกันมาเหรอ ชิวกันจังอะ
ชิวอะไรล่ะ เขาอ่านกันมาแล้วทั้งนั้นแหละ อ่านแล้วอ่านอีก ครูคะ คะแนนสอบเป็นไงบ้างอ่ะ หนูมีสิทธิ์ได้ top ปะ
ได้อยู่แล้วดิ แต่ว่าได้แค่ top 10นะ เพราะว่า top 1เขา คะแนนนำโด่งไปไกลเลยอะ ครั้งหน้าลงคอร์สเสริมครูสิ รับรองเลยการันตี top 5ของโรงเรียนแน่นอน
ใครหรอ
จะใครล่ะ ก็ควีนพิมพ์มาไง
จริง ท็อปทั้งครูทั้งศิษย์เลย ครูก็นักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงอันดับหนึ่งเอนทรานซ์ส่วนตอนเนี้ยก็เป็นครูหนุ่มไฟแรงที่เป็นครูชำนาญการพิเศษที่อายุน้อยที่สุดในโลกเลยมั้ง ส่วนลูกศิษย์ก็นักเรียนดีเด่นตัวแทนประจำโรงเรียน คะแนนสอบนะไม่ต้องพูดถึง top ทุกวิชา รวยก็รวยสวยก็สวย perfect ไปปะ
แกก็เวอร์ไป
เชิญครับ
ขออนุญาตนะครับ
อ้าวนาที นั่งก่อนสิ
ครูว่างไหมครับผมมีเรื่องจะปรึกษา
อืที่จริงก็ไม่ค่อยว่างหรอกนะเพราะเดี๋ยวครูต้องไปสอนต่ออีกตึกอะ ว่าแต่มีอะไรเหรอ
เรื่องโอลิมปิกวิชาการครับ
โอลิมปิกวิชาการ อ๋อได้สิทำไมล่ะ
ผมเองก็เคยสอบแข่งระดับเขตระดับจังหวัดมาก่อน ผมเห็นว่าโครงการเนี้ยคุณครูดูแลอยู่ด้วย ผมเลยอยากเข้าร่วมครับ แต่ก็มีคนพูดว่า มีเด็กที่ถูกล็อกตัวไว้แล้วเพราะว่าครอบครัวบริจาคเงินให้กับโรงเรียนเยอะมาก แต่สำหรับผมนะคนที่ประสบความสำเร็จอย่างคุณครูอ่ะไม่มีทางเกิดขึ้นได้แน่นอนครับ
มันก็จริงนะ ที่มีเด็กที่ถูกล็อกไว้แล้วก็จริง แต่ไม่ใช่ว่า เพราะเขาเป็นคนบริจาคเยอะหรอก แต่มันเป็นเพราะว่าไม่มีใครกล้ามาแข่งกับเขามากกว่า เพราะรู้ว่ายังไงแข่งไปก็สู้ไม่ได้ แถมถ้าคะแนนออกมาแล้วห่างกันเป็นโยชน์เนี่ย มันน่าอายนะครับ ถ้าว่ากันตามตรงแล้ว ผมก็เข้าใจคุณนะ ผมเห็นความสามารถในตัวคุณนะครับ แต่ว่า มาตรฐานที่นี่กับโรงเรียนเก่าของคุณน่ะ มันเทียบกันไม่ได้ คะแนนสอบครั้งล่าสุดของคุณ มันก็แอบน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ครูว่า คุณอาจจะยังต้องปรับตัวให้เข้ากับมาตรฐานที่สูงของโรงเรียนนี้อยู่ ยังไงโฟกัสไปทีละเรื่องดีกว่านะครับ ไม่งั้นคุณจะรับไม่ไหว แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็เข้าใจในตัวคุณนะครับ คุณเป็นคนหัวไวนะครับ คุณเรียนรู้ได้เร็วกว่าคนอื่นๆ เรียนรู้ได้เร็วกว่าคนที่มาเรียนพิเศษกับครูซะอีกอะ แต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับ การเรียน ในห้องอย่างเดียวอะมันยังไม่พอหรอกนะครับ ไม่มีใครเขาเลิกเรียนแล้ว กลับบ้านทันทีหรอก เขาก็ไปเรียนพิเศษกันทั้งนั้น แต่เอาเข้าจริงๆ เวลาที่ครูมองเธอเนี่ย ครูก็เห็นตัวเองในอดีตเหมือนกันนะ การพยายามด้วยตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากเลยนะครับ แต่ในระบบการแข่งขันสูงแบบนี้เนี่ย ยิ่งเป็นในระบบการศึกษา ที่ใครแพ้ก็คัดออก ยิ่งต้องแข่งขันกันหนักเลยนะครับ เพราะว่า เขาจะเอาแค่คนที่เก่งที่สุด
งั้นคุณครูสอนเสริมให้ผมได้ไหมครับ ผมรู้ว่าคุณครูสอนแค่พวกเด็กหัวกะทิของโรงเรียน แต่ถ้าคุณครูได้มาสอนผมตัวต่อตัว ผมเชื่อว่าผมจะพัฒนาแบบก้าวกระโดดได้แน่นอนครับ
การสอนเด็กหัวดีและมี passion ในการเรียนแบบคุณเนี่ย ผมยินดีเลยล่ะครับ แต่ว่า มันก็ติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งอะสิ ที่เป็นปัญหา เฉพาะตัวของคุณเองเลยด้วย เพราะว่าคอร์สเรียนของผมเนี่ยมันค่อนข้างราคาสูงนะครับ ถ้าคุณจะได้ราคาที่น้อยกว่าคนอื่น มันก็คงไม่ยุติธรรมสักเท่าไหร่ ยังไง ลองกลับไปปรึกษาที่บ้านดูนะครับ ได้เรื่องยังไงก็เอามาบอกผมด้วยนะ ครูขอตัวนะครับ
ครับ
ทีมจะเป็นไงบ้างวะ ฮัลโหลไอ้หนุ่มเมืองกรุง ไม่เห็นจะโทรมาหากูบ่อยๆเหมือนที่พูดเลย แล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยทำหน้าเศร้ามีเรื่องอะไรปะ
มึงช่วงนี้กูเรียนแย่ลงมากเลยอ่ะ
มึงเหรอเรียนไม่ดี พะนั่นกูน่าได้โทษเชิญออก คือมึงมีอะไรมึงก็เล่าให้กูฟังดิวะ ไม่ใช่ว่ากูมึงคุยกันได้ทุกเรื่องหรอ
ก็คอร์สเรียนพิเศษกูอะดิ แม่ง หลายบาทมากเลยอ่ะ
มึงอะนะ
เออ
เรียนไม่ทันบ้า
เฮ้ยมึงเห็นกูอย่างนี้กูเรียนไม่ทันเพื่อนเหมือนกันนะเว้ย
แหมตอนอยู่กับกูนะ สัตว์กูไม่ต้องทำอะไรก็มีงานส่งแค่ลอกมึงก็ สบายละ
มึงเป็นแบบนี้ไงมึงให้ทำตัวอะไรอย่างเงี้ย
เอ้านี่คือมึงด่ากู
เอ้านี่ว่าไม่ด่ามั้ง
มึงก็ ลองคุยกับแม่ดูแล้วกันว่าแบบ คอร์สเรียนเนี้ยมันพอเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ได้ เดี๋ยวกูจะลองโทรคุยกับแม่ดูนะ
ได้มึงเจอกัน
เจอกัน
ฮัลโหลลูกชายเป็นไงบ้างลูกไม่ได้โทรมาตั้งนานเลยช่วงนี้เรียนหนักเหรอ
แม่ ผลสอบกลางภาคเพิ่งออก ลูกทำไม่ดีเท่าไหร่เลย
มันก็ต้องมีกันบ้างเนื้อหามปลายหนักกว่ามต้นตั้งเยอะลูกไม่ต้องเสียใจหรอกนะ
มันไม่ใช่แค่คะแนนหรอกที่ทำให้ลูกเสียใจ แต่มันเป็นตัวลูกเอง ที่ผิดหวังในตัวเอง ลูกไม่คิดว่าตัวเองจะโง่ได้ขนาดนี้ ที่ผ่านมาลูกหลงผิดคิดว่าตัวเองเก่ง ตัวเองทำไม่ดีกว่าใคร เพียงเพราะลูกอยู่ในที่เล็กๆ อยู่ในที่แต่คนโง่ๆ เลยคิดว่าตัวเองฉลาด แต่พอได้มาเจอคนที่เขาเก่งจริงๆ ฉลาดจริงๆ ถึงได้รู้ว่า คนโง่จริงๆคือตัวลูกเอง
อย่าคิดอย่างนี้สิที่โรงเรียนเก่าลูกคนเก่งๆก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่เมืองใหญ่อาจจะทำให้ลูกได้เห็นโลกที่กว้างขึ้นการแข่งขันในกรุงเทพมันคงสูงเกินไปจนลูกกดดันตัวเอง งั้นช่วงวันหยุดยาวลูกก็กลับมาที่บ้านสิกลับวันเสาร์เลยก็ได้ลูกจะได้พักนานๆหน่อย
แล้วถ้าลูกไม่กดดันตัวเอง ไม่ทำให้ดีกว่าคนอื่น แล้วลูกจะเหนื่อยถีบตัวเองมาถึงจุดนี้ทำไม
ลูกก็พูดถูก พ่อกับแม่เองก็เป็นคนผลักลูกไปทำให้ลูกต้อง เผชิญความยากลำบากที่นู่นคนเดียว แต่ไม่ว่าทางไหน พ่อกับแม่พอจะช่วยลูกได้ เราจะทำมันเพื่อลูกนะ ไม่ต้องร้องลูก
เธอจะกังวลอะไรอีกอะ ยังไงเธอก็ได้เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนี่ สอบครั้งก่อน มีใครคะแนนใกล้เธอบ้างเหรอ ไม่มี เพราะครูคำนวณมาไว้หมดแล้ว เด็กๆคนอื่นที่เรียนพิเศษด้วยกัน ครูก็กักข้อสอบไว้ครึ่งหนึ่งนะ แต่สำหรับเธอ ครูให้ไปทุกอย่างแล้วนะ
นั่นก็เพราะว่าหนูจ่ายให้ครูมากกว่าพวกนั้นไง แต่ถึงยังไงหนูก็ไม่เห็นด้วยนะคะที่ครูจะไปสอนพิเศษให้เด็กบ้านนอกนั่น ถ้าคุณแม่ทราบเรื่องก็คงจะไม่พอใจสักเท่าไหร่
เธอไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอกนะ เพราะถ้าครูรับสอนไอเด็กเหลือขอนั่นน่ะ คอร์สของครูก็คงไม่มีคลาสกันพอดีนะสิ เพราะใครๆก็รู้ ว่าคอร์สของครูอะ รับแต่ตัวท็อปเท่านั้น ระดับหัวกะทิและเงินทุนนา ลดมาตรฐานไปสอนไอเด็กนั่น มันมีแต่เสียกับเสีย
อยู่บ้านนะลูกนะ เอา แม่เขาปอกทาลูกตั้งแต่เช้าละ
ครับ
ที่ลูก เหนื่อยไหม ไม่พลือนะ ถ้าลูกรู้สึกว่ามันยาก มันหนักหนา มันเป็นเพราะว่าลูกกำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ตอนที่ลูกขอไปเรียนกรุงเทพ พ่อยอมรับว่าพ่อก็ใจเสีย พ่อโตมาในบ้าน ที่ทุกคนอยู่ด้วยกัน หางานทำในเมืองเล็กๆ หาไม้ไขห่านออกไปเสี่ยงที่เมืองใหญ่ เพราะว่ากลัวอีอดตาย อยู่นี่ ยังมีบ้าน มีพี่น้อง พ่อเลยคิดว่าการอยู่บ้านเกิด มันเป็นทางเลือกเดียว ที่พ่อให้ตัวเองได้
แต่พ่อไม่ฮ้อนห้ามไม่ให้ลูกไป หรือว่าขอให้ลูกอยู่ที่นี่เลย
เพราะว่า มันเป็นทางเลือกเดียว ที่พ่อให้ลูกได้ที่ลูกเก่ง มีความพยายาม ลูกมีความฝัน มีความต้องการใช้ชีวิตของลูก ลูกพยายาม และผลักดันตัวเอง วันนี้ลูกพบกับปัญหาที่มันใหญ่ ไม่ได้เกิดจากตัวลูก มันคือปัญหาที่เกิดจากสังคม เกิดจากคนไม่ดี ที่คิดเอาเปรียบ ลูกโชคร้ายที่ไปพบผลพันนั้น แต่ลูกก็ได้เรียนรู้ ที่จะไม่เป็นคนพันนั้น
เฮ้ยมึงมานั่งซึมอะไรตรงนี้คนเดียววะ บอกว่าถ้าถึงแล้วโทรหากูไม่ใช่หรอ
ก็โทรว่าไงไม่โทรมึงจะรู้เหรอว่ากูอยู่ตรงเนี้ย
ครับครับครับแล้วเป็นไงมึงกลับมาแล้วดีขึ้นปะ
ดีขึ้นดิ เหมือนกูได้หายใจ
ก็แน่ดิวะดูอากาศบ้านเราดิดีตั้งขนาดนี้มึงไปอยู่นู่นมีแต่PM เป็นกูก็คงหายใจไม่ออกอะ
เฮ้ยกูกลับไปกูต้องไปสูดเพลงอีกละ ปอดกูอยู่แก่ไหมเนี่ย
คือมึงยัง จะอยากกลับไปอยู่เหรอวะ
ก็ต้องกลับไปดิเพราะกูเรียนที่นั่นน่ะ
แล้วเรื่อง
ของคนอื่นน่ะเหรอ กูไม่สนใจหรอกว่าใครจะเป็นที่หนึ่งใครหรือใครจะเก่งที่สุด กูก็เก่งในแบบของกูนี่แหละ สังคมที่เต็มไปด้วยคนฉลาด แต่คนโกงประเทศชาติก็ไม่ได้ปะ อย่างน้อยอ่ะก็มีกูคนหนึ่งอ่ะที่เป็นคนฉลาด ได้เป็นพลเมืองคุณภาพชั้นดีเยี่ยม
งั้นกูก็เป็นคนโง่แต่ว่าเป็น พลเมืองคุณภาพชั้นดีเยี่ยมอีกคนละกัน ไอ้ที่ ท่ากันกลัว มึงไปเอาดีเรื่องกีฬาไม่วิ่งแข่งอะไรกันนี่
วิ่งไปไปหันโม่ขึ้นลิฟต์แต่ช่างแม่ง อิชาแว่งถึงเหมือนกัน